การป้องกันแชมป์ของนนท์ในสมัยที่ 11 ผู้ท้าชิงก็คือคุณวันเพ็ญตันวีรพันธ์หรือคุณหน่อย อายุ 56 ปีจากจังหวัดพิษณุโลก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปลักแรด มีความฝันว่าอยากร้องเพลงออกทีวีสักครั้ง และมาแข่งในรายการครั้งนี้ เพื่อนำไปเป็นทุนค่าอาหาร ช่วยเหลืออาสาสมัครชุมชนที่ตนทำงานอยู่ ซึ่งในครั้งนี้นั้นคณะกรรมการเห็นพัฒนาการของนนท์ได้เป็นอย่างดี สื่อสารและออกเสียงได้อย่างชัดเจน ได้เห็นความเป็นนนท์มากขึ้น รู้สึกมีพลังเข้าถึงอารมณ์เพลงอยู่ในจุดที่น่าพอใจ ถึงกระนั้นนนท์ก็ยังมีส่วนที่ต้องพัฒนา คือการปรับเรื่องลีลาในการร้อง และการออกเสียงให้เต็มที่ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้นนท์สะสมเงินทุนไปแล้วกว่า 170,000 บาท การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 12 ของนนท์ดวลเพลงชิงทุนผู้ท้าชิงก็คือคุณชัยมงคลมั่งคั่ง หรือคุณกอล์ฟครูสอนภาษาอังกฤษวัย 29 ปีจากจังหวัดอุตรดิตถ์ การแข่งในครั้งนี้ภาพรวมดูสูสีกอล์ฟร้องเพลงดีสื่ออารมณ์ให้เข้าถึงผู้ฟังได้ดี แต่จุดอ่อนของกอล์ฟคือบางช่วงที่ออกเสียงนั้นต้องไปพัฒนาเพิ่ม ส่วนนนท์เสียงได้อารมณ์ได้ แต่จุดอ่อนในวันนี้คือร้องค่อมจังหวะไปบางช่วง แต่ก็ไม่มีอะไรผิดพลาด นนท์คว้าชัยชนะมาได้สำเร็จ ป้องกันแชมป์สมัยที่ 12 ได้อย่างสวยงาม ด้วยคะแนน 3 เสียง สะสมเงินทุนที่ 190,000 บาท การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 13 ผู้ท้าชิงคือคุณณัฐธิดาเขียวหวานหรือคุณใหม่ อายุ 25 ปีจากจังหวัดลพบุรี แม่ขายยำออนไลน์ผู้หวังคว้าชัยได้ทุนเปิดหน้าร้านขายยำ และต่อยอดสร้างอนาคตให้กับลูกๆ การแข่งในครั้งนี้สูสี เสียงของใหม่เด่นและมีความมั่นใจในเสียง และการที่ใหม่มาเวทีนี้พร้อมลูกในท้อง เป็นเหมือนกับการถ่ายภาพครอบครัวผ่านรายการโทรทัศน์ ส่วนนนท์ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี มีพัฒนาการและลีลาให้กรรมการผู้ชมทางบ้านได้เห็น ชนะใจกรรมการไป 3 เสียง สะสมเงินทุนรวมที่ 200,000 บาท และมาถึงการป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 14 ผู้ท้าชิงคือคุณรัฐธรรมนูญธรรมยุราหรือคุณเพชร อายุ 24 ปีจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร อดีตนักมวยที่เพิ่งปลดประจำการจากการเกณฑ์ทหาร และปัจจุบันประกอบอาชีพร้อยมาลัย ฝันอยากได้ทุนเปิดกิจการไก่ทอดสูตรอร่อยของคุณแม่ การจะชนะเพชรในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายของนนท์เพชรมีเสียงแหบเสน่ห์แต่เพชรยังมีจุดใหญ่ที่ต้องปรับปรุง นั่นคือการฝึกแกะเพลงให้แม่นยำยิ่งขึ้น นนท์ผู้มีชั่วโมงบินสูงกว่า จึงตั้งสมาธิและคว้าชัยชนะในครั้งนี้ไปได้ สะสมเงินทุนรวมแล้วกว่า 220,000 บาท การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 15 ของนนท์เป็นการโคจรมาปะทะกันระหว่าง อดีตพระเอกหมอลำ และพระเอกหมอลำปัจจุบันจากคณะศิลปินภูไทยคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นั่นก็คือกอไก่ เอกพลงามเถื่อน อายุ 26 ปี จากจังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรี และทำให้บัลลังก์แชมป์ต้องสั่นคลอน เพราะเสียงของกอไก่แน่น มีพลัง อีกทั้งกอไก่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองจากการประกวดต่างๆ ทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ ถ้านนท์ยังพอใจในมาตรฐานของตัวเอง ไม่ยกระดับมาตรฐานของตัวเองให้สูงขึ้น ดวลเพลงชิงทุนอาจได้แชมป์คนใหม่ และการแข่งขันในครั้งนี้ไม่เป็นที่ผิดหวังของผู้ชม เห็นพัฒนาการของนนท์ได้อย่างชัดเจน การเก็บรายละเอียดของนนท์แตกต่างจากวันแรกที่มาถึงอย่างลิบลับ และพลังเสียงมีการพัฒนาจากเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด นนท์คว้าชัยชนะด้วยคะแนนเสียง 2-1 เสียงสะสมเงินทุนไปแล้วกว่า 240,000 บาท การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 16 อีกหนึ่งงานยากของนนท์เมื่อต้องป้องกันแชมป์กับไหมแก้ว พัฒนนรีศรีพิบูลจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ดีกรีนักร้องและนางรำของโรงเรียนฝีมือไม่ธรรมดา ถึงขั้นรับงานร้องเพลงตามงานแต่งงานบวชงานขับเสภางานทำขวัญนาค การแข่งในครั้งนี้ไหมแก้วทำผลงานได้ดี เทคนิคดี รายละเอียดเก็บหมด เห็นถึงความตั้งใจในการร้องและสื่ออารมณ์เพลง แต่มีอาการตื่นเต้นนิดหน่อย ส่วนนนท์ถึงแม้จะเจองานยาก แต่วันนี้เตรียมพร้อมมาอย่างดี สะท้อนให้เห็นว่าหัวใจของนนท์สู้กับความกดดันได้ และเป็นฝ่ายกำชัยชนะสะสมเงินทุนรวมแล้วกว่า 245,000 บาท การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 17 ผู้ท้าชิงคือคุณเคนพิษณุสะทองหลางจากจังหวัดนครราชสีมา การแข่งขันในครั้งนี้นั้น นับว่ายังมีความต่างของประสบการณ์อยู่พอสมควร แต่เคนมีแก้วเสียงที่มีเสน่ห์วิธีการพูดต่างๆน่าเอ็นดู คณะกรรมการเชื่อว่าเคนจะสู้ไม่ถอย และจะยังก้าวต่อไปในเส้นทางสายนี้ ส่วนในวันนี้นั้น นนท์ได้แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นชุดพระเอกหมอลำแบบเต็มสูบทำเอาคณะกรรมการอมยิ้มกันทั่วหน้า และในครั้งนี้นั้น นนท์เป็นฝ่ายคว้าชัยพร้อมทั้งเพิ่มเงินทุนรวมสะสม 250,000 บาท การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 18 นนท์ต้องพบกับคุณเอ็มออนอินศรีหรือคุณอ้อมอายุ 40 ปี จากจังหวัดสมุทรสาคร ยอดนักสู้ผู้ผ่านมรสุมชีวิตมานับไม่ถ้วน เมื่อก่อนร้องเพลงตามร้านอาหารเจอพิษโควิดตกงาน เป็นมะเร็งรักษาจนหาย ในวันนี้อยากได้ทุนรักษาดวงตาของแม่ คุณอ้อมเลือกเพลงอย่าปล่อยฉันในการแข่งขัน เพราะอยากให้คนที่รักได้ฟัง จึงทำให้อารมณ์เพลงที่ถูกส่งออกมานั้น ประทับใจกรรมการ แต่นนท์ยังมีมาตรฐานที่สูงทำให้การก้าวข้ามนั้นเป็นไปได้ยาก นนท์รักษาแชมป์พร้อมคำชมในพัฒนาการ ภาพรวมมีเสน่ห์จากภาษากาย และท่าทางที่สื่อออกมา เงินทุนสะสมรวม 270,000 บาท การป้องกันแชมป์สมัยที่ 19 นนท์พบกับอิสราโพดังเจดี หรือคุณฮาซัน อายุ 33 ปีจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร ชายหนุ่มผู้ดิ้นรนหาทุนรอน เพราะบ้านใกล้จะโดนยึด ซึ่งฮาซันมีพลังเสียงที่หนาหนักแน่นและจัดเต็ม ส่งอารมณ์เพลงสื่อสารถึงคนดูได้อย่างลึกซึ้ง แต่มีจุดพลาดเพียงนิดเดียวคือคำควบกล้ำ และในส่วนนนท์การแข่งขันในครั้งนี้เหมือนมีพลังแฝงบางอย่าง ปล่อยพลังมาเต็มเช่นกัน และถือเป็นครั้งที่ร้องได้ดีที่สุดของนนท์แทบไม่มีทิฏฐิ ทั้งคู่เอาเทคนิคมาใช้ได้อย่างดี แพ้ชนะกันเพียงอึดใจ แต่ถึงกระนั้นนนท์สามารถเป็นฝ่ายป้องกันแชมป์สะสมเงินทุนรวมกว่า 280,000 บาท และมาถึงการป้องกันแชมป์ครั้งสำคัญสมัยที่ 20 ในครั้งนี้มีความสำคัญและกดดันสำหรับนนท์อย่างมาก เพราะถ้าหากพลาดในครั้งนี้จะพลาดโอกาสในการได้รับเงินทุนคูณ 2 อีกทั้งรางวัลพิเศษจากคูโบต้าอีก 100,000 บาท และผู้ที่พร้อมชิงบัลลังก์ว่าที่แชมป์ 20 สมัย นั่นก็คือ อั๋น อัษฎาวุฒิสิทธิดำรงอายุ 20 ปี จากจังหวัดนครศรีธรรมราช หนุ่มสวนยางสู้เพื่อบ้านและครอบครัว อันดีกรีไม่ธรรมดา เคยได้รับโอกาสจากค่ายเพลงในการสร้างซิงเกิล เพราะมีคนได้เห็นผลงานจากที่เขาได้ร้องลง Facebook ส่วนตัว แต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้ผลงานยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ในครั้งนี้นนท์เลือกเพลงขอบคุณทุกแรงใจของศิลปินที่เขาชื่นชอบ อย่างพี่ไผ่พงศธร ซึ่งการเลือกเพลงหมอลำมาใช้เดิมพันกับตำแหน่งแชมป์ 20 สมัย ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมาก เพราะเพลงเร็วง่ายมากที่จะทำให้ร้องคล่อมจังหวะ การควบคุมเสียง ในขณะที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายตามอารมณ์เพลงไปด้วย ส่วนอันเลือกเพลงอยากมีเธอเป็นแฟนของศิลปินต้นฉบับคนเดียวกัน ในการแข่งขันครั้งนี้แม้อันจะถ่ายทอดเพลงออกมาได้ดี แต่ยังดีไม่สู้นนท์และนั่นเป็นการคว้าชัยชนะอย่างเต็มตัวของนนท์ในนามแชมป์ 20 สมัย สะสมเงินทุนคูณ 2 และเงินพิเศษรวมแล้วกว่า 670,000 บาท